เอาละครับขอกราบสวัสดีนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการนานาสาระกับพระภาคที่สองนะครับ ดำเนินรายการโดยดีเจคิมหันบ่าวช่างฝันจากทางสถานีวิทยุกองทัพภาคที่สองค่ายกิจศิวราอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ก็รายการของเรานะครับก็จะเป็นรายการที่จะพูดถึงเรื่องราวกับสุขภาพต่างๆนานาที่น่าสนใจ แล้วก็ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับผมเพราะว่าการไม่มีโรคนะครับเป็นลาภอันประเสริฐนะครับผม ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ห่างไกลโรคภัยกันทุกคน ก่อนจะไปรับฟังกันนะครับก็ต้องขอฝากคลื่นเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลื่น เอ เอ็ม ความถี่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ นะครับ อ่าแล้วก็ ในส่วนของผู้ประกอบการนะครับถ้า ผู้ประกอบการท่านใดนะครับสนใจอยากจะฝากสปอตโฆษณาฝากสินค้ามาโฆษณานะครับก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเรื่องค่าใช้จ่ายกันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ นะครับก็เป็นเบอร์ของ ดี เจ คิมหันบาช่างฝันเองนะครับผม โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยนะครับว่าในรายการนานาสาระของเราในวันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ไม่รอช้าครับ มารับฟังพร้อมกันได้เลยครับ ขอเริ่มต้นเรื่องแรกนะครับด้วยเรื่องสิบวิธีลดน้ำตาลในร่างกายลดเสี่ยงโรคอันตรายสารพัด นะครับ รสหวานนะครับเป็นรสชาติที่อร่อยและคนทั่วไปมักติดความหวานในอาหารและเครื่องดื่มต่างๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สมองของเราเนี่ยมันแจ่มใสแล้วก็ลดความเครียด จนมักจะทำให้พวกเรานะครับทานน้ำตาลเกินความต้องการของร่างกาย และเมื่อน้ำตาลในเลือดลดต่ำลงจากปริมาณที่เคยบริโภคในแต่ละวันนะครับมันก็จะเริ่มส่งผลต่ออารมณ์ทำให้หงุดหงิดแล้วก็อ่อนเพลีย สรุปแล้วนะครับน้ำตาลจึงให้ผลเสียแก่เราในระยะยาวมากกว่าผลดีนั่นเองนะครับ อันตรายจากภาวะติดน้ำตาลนะครับนายแพทย์ อรรถศิลป์ศักดิ์สุภา ศักดิ์สุถาพรนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านสารอาหารเพื่อการดูแลสุขภาพชั้นสูงนะครับแล้วก็เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ จาก Facebook Page อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับได้ระบุถึงอันตรายจากภาวะการติดน้ำตาลที่จะก่อให้เกิดโรคร้ายชัดเจนถึงสี่โรคดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ฟันผุ สอง อ้วน สาม เป็นโรคหัวใจความดันแล้วก็สี่ มะเร็ง สิบ วิธีนะครับลดน้ำตาลในร่างกายลดเสี่ยงโรคอันตรายสารพัด หนึ่ง นะครับเปลี่ยนเครื่องดื่มนะครับ ตัดน้ำอัดลมทิ้งไปนะครับลดเครื่องดื่มชู ลดเครื่องดื่มชูกำลังนะครับที่จะทานระหว่างออกกำลังกายนะครับ แล้วเปลี่ยนไปเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่แทนนะครับ ลดการดื่มกาแฟในยามเช้า ดื่มน้ำมะนาว ชาสมุนไพร อเมริกาโน่ หรือน้ำตาลไม่ใส่หรือกาแฟไม่ใส่น้ำน้ำตาลแทนนะครับ สองนะครับ ลดอาการติดน้ำตาลอย่างค่อยเป็นค่อยค่อยไปนะครับ เมื่อร่างกายคุณเสพน้ำตาลจนเคยชินแล้วนะครับ และถ้าคุณเนี่ยตัดขาดจากของหวานที่เคยกินเช่นเค้ก ไอศครีม คุกกี้ พาย โดนัท ทันทีนะครับ คุณจะรู้สึกเหมือนร่างกายไม่มีพลังงานและรู้สึกเฉื่อยชานะครับ ดังนั้นนะครับ คุณอาจจะทน อ่า คุณอาจจะทานพวกผลไม้ที่มีรส รส ที่มีพวกผลไม้ที่เป็นรสหวานแทนนะครับ เช่นแอปเปิล ฝรั่ง ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ หรือว่ากินอาหารเช้าเพื่อสุขภาพต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่ช่วยให้ร่างกายคุณนะครับสดชื่นขึ้นอีกด้วยนะครับ สามนะครับ อาหารไขมันสูงอาจดีต่อสุขภาพมากกว่าอาหารไขมันต่ำ ถ้าพยายามจะลดน้ำหนักนะครับ คุณควรเลือกทานอาหารที่มีไขมันดี เช่นอะโวคาโด มันม่วง มันหวาน ฟักทอง โดยการนำไปนึ่งก่อนนะครับ หรืออาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ ไขมันเนี่ยเป็นหนึ่งในสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ถ้ารับประทานในปริมาณที่เหมาะสมจะอยู่ท้องได้เป็นเวลานาน หลายๆครั้งนะครับในอาหารและเครื่องดื่มหลายชนิดที่มีฉลากปิดว่า fat free เมื่อนำมาทดสอบแล้วกลับพบว่ามีปริมาณมีมีปริมาณน้ำตาลสูงกว่าอาหารที่มีไขมันดีเสียอีกนะครับ สี่นะครับ รับประทานอาหารออร์แกนิก หรืออาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูปสำหรับอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วนะครับ หรืออาหารตามร้านอาหารเนี่ยอาจจะเต็มไปด้วยเกลือ น้ำตาล ผงชูรส ในปริมาณที่มากทำให้เรานะครับไม่อาจควบคุมได้ อาหารที่ผ่านการแปรรูปมักจะแต่งสีแต่งกลิ่น แล้วก็สารกันบูด และหากคุณนะครับสามารถทำอาหารกินเองที่บ้าน นอกจากมันจะประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วยังอาจช่วยให้คุณนะครับสามารถควบคุมปริมาณน้ำตาลแล้วก็เกลือในอาหารได้ ห้านะครับ อย่าประมาทกับคำว่าขนมเพื่อสุขภาพ เพราะว่ารู้หรือไม่นะครับว่าขนมที่ทำจากธัญพืช เช่น กราโนล่าแท่ง โปรตีนแท่ง และผลไม้อบแห้งนะครับ ในบางครั้งก็จะมีปริมาณน้ำตาลสูงพอๆกับการกินช็อกโกแลตหนึ่งแท่งเลยนะครับ หกนะครับ ลดอาหารเช้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาลนะครับ พวกซีเรียลนะครับที่เคลือบน้ำตาล แพนเค้กราดน้ำผึ้ง พาย วัฟเฟิล ขนมปังกับแยม ครัวซอง แล้วก็มัฟฟินนะครับ เป็นอาหารสุดโปรดที่ผู้คนชอบรับประทานร่วมกับกาแฟในยามในยามเช้านะครับ แต่ถ้าว่านะครับอาหารเช้าเหล่านี้ก็เป็นเหตุให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราสูงขึ้น ดังนั้นนะครับอาหารเช้าทางเลือกใหม่ที่ควรเปลี่ยนเพื่อสุขภาพโดยด่วน ก็จะได้แก่พวก โยเกิร์ตนะครับไข่ต้มไข่ข้นไข่ดาวน้ำ หรือไม่ก็จะเป็นพวกทอดบนกระทะเทฟลอนนะครับแบบที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับหรือกินอะโวคาโดที่มีพลังงานสูงมีไขมันที่ดีและน้ำตาลต่ำก็ได้นะครับ เจ็ดนะครับ ส่วนผสมข้างฉลากที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับเราไม่ควรเลือกอาหารอย่างฉาบฉวยในซูเปอร์มาร์เก็ตเพียงเห็นคำว่า low sugar หรือว่า no sugar นะครับแต่คุณอาจจะสังเกตส่วนผสมเหล่านี้นะครับซึ่งอันตรายเท่าๆกับน้ำน้ำตาลเลยก็ว่าได้นะครับแต่ใช้คำที่ยากต่อการสังเกตนะครับเช่น น้ำเชื่อมข้าวโพดนะครับ High fructose corn syrup Maltose Dextrose น้ำน้ำน้ำเชื่อมข้าวนะครับหรือว่า Light syrup คาราเมล สารให้ความหวานแทนน้ำแทนน้ำตาลครับหรือว่า invert sugar แล้วก็น้ำเชื่อมนะครับ molasses นะครับ แปดนะครับสิ่งที่ให้ความหวานตามธรรมชาติ ภาวะเสพติดน้ำตาลนะครับไม่ต่างจากความรู้สึกของคนติดแอลกอฮอล์เราถึงต้องให้ความเราถึงต้องใช้ความอดทนสูงมากนะครับในช่วงเวลาที่ขาดน้ำน้ำน้ำตาลนะครับเพื่อบรรเทาความรู้สึกนี้ลองใช้ความหวานตามธรรมชาติในการทำเครื่องดื่มหรือว่า เครื่องปรุงอาหารหรือว่าปรุงอาหารแทนนะครับการลดความหวานบางครั้งทำให้รู้สึกหงุดหงิดหิวกระวนกระวายจึงไม่ควรลดแบบหักโหมนะครับคุณสามารถรับประทานอาหารที่มีรสหวานได้ตามเดิมนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนมาใช้ หรือว่าเพียงแค่เปลี่ยนมาใช้สารให้ความหวานอื่นแทนได้นะครับ เก้านะครับอย่าเก็บขนมหวานไว้ในไว้ในบ้านนะครับ ในยามที่ความอยากความอยากน้ำตาลเพิ่มขึ้นนะครับสมองของเราที่เคยชินกับการรับปริมาณน้ำตาลทุกวันมันก็มันก็จะสั่งสั่งการให้คุณเนี่ย รีบไปหาอะไรหวานๆมามากินนะครับดังนั้นนะครับอย่าซื้อพวกช็อกโกแลตไอศกรีมหรือว่าลูกอมมาเก็บไว้ในบ้านนะครับเพราะว่าถ้าเห็นเข้าก็จะโดนความหิวเข้าจู่โจมนะครับและถ้าคุณทนไม่ไหวจริงๆนะครับก็อาจจะลองหาขนมที่มีความหวานต่ำนะครับหรือขนมที่มีอ่าที่ไม่มีแคลอรี่มากินแทนไปก่อนนะครับ สิบนะครับนอนหลับไม่เพียงพอ การนอนน้อยหรือว่าอดนอนมันจะส่งผลต่อสุขภาพของคุณนะครับทำให้เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ภูมิต้านทานต่อโรคภัยต่ำสมาธิสั้นประสิทธิภาพในการทำงานจะลดลงนะครับแถมกลุ่มคนที่อดนอนยังมีความรู้สึกหิวกระหายและอยากกินของหวานมากกว่ากลุ่มคนที่นอนเพียงพอ ดังนั้นนะครับการเข้านอนเร็วแล้วก็นอนหลับให้เพียงพอจะช่วยให้คุณลดความรู้สึกอยากกินของหวานและช่วยให้สมองลดความต้องการน้ำตาลลงไปได้นะครับ การลดระดับน้ำตาลในเลือดเป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะเพราะว่าน้ำตาลเป็นอาหารที่ส่งผลให้เกิดโรคอะไรโรคอะไรต่างๆนะครับ ทั้งเบาทั้งเบาหวานมะเร็งโรคอ้วน แต่การได้รับประทานน้ำแต่ว่าการที่เราไม่ทานน้ำตาลเลยนะครับไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้องนะครับในทางที่ดีนะครับเราควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำตาลให้อยู่ในระดับที่พอดีที่จะเป็นเรื่องดีต่อสุขภาพมากกว่านะครับ ต่อไปมาดูเรื่องของประโยชน์ของการหมุนข้อเท้าช่วยหมุนข้อเท้านะครับมันจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ อวัยวะทุกส่วนนะครับของร่างกายเนี่ยล้วนมีประโยชน์นะครับเช่นเดียวกับ ข้อเท้านะครับที่คนจำนวนมากต่างมองข้ามมันไปนะครับซึ่งแท้จริงแล้วนะครับบริเวณข้อเท้านั้นเนี่ยมันมีความสำคัญต่อสุขภาพอย่างคาดไม่ถึง เรามารู้จักข้อดีของการดูแลสุขภาพง่ายๆผ่านการหมุนข้อเท้าตามคำแนะนำของแพทย์ญี่ปุ่นกันนะครับผม ข้อดีของการหมุนข้อเท้าตาม ข้อดีของการหมุนข้อเท้าต่อสุขภาพกายและสุขภาพความงามนะครับ ข้อเท้าเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นหัวใจดวงที่สองเพราะเป็นตำแหน่งที่รวมจุดฝังเข็มและกระดูกเพื่อเสริมความแข็งแรงของร่างกายเข้าไว้ด้วยกันนะครับการทำให้บริเวณข้อเท้าอ่อนอ่อนนุ่มลงเนี่ยมันจะช่วยเสริมให้การไหลเวียนเลือดดีแล้วก็ช่วยส่ง แล้วก็ช่วยส่งผลต่อสุขภาพกายและความงามดังนี้นะครับหนึ่ง ลดอาการบวมน้ำของร่างกายนะครับอาการบวมน้ำของร่างกายที่ไม่ได้รับการแก้ไขจะส่งผลให้ตัวบวมและหนาขึ้นและทำให้ดูอ้วนขึ้นนะครับการหมุนข้อเท้าจะบรรเทาอาการข้อเท้าแข็งตึงและช่วยให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้นซึ่งก็จะส่งผลในการขจัดเกลือส่วนเกินเอาขอไปครับเกลือส่วนเกินจากร่างกายนะครับแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการตัวบวมน้ำได้ดีด้วยนะครับสอง เพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานการไหลเวียนเลือดที่ดีจะทำให้สารอาหารถูกลำเลียงไปทั่วร่างกายของ ในทุกๆส่วนนะครับแล้วก็จะส่งผลให้ร่างกายนำสารอาหารไปใช้ในการปรับเป็นพลังงานได้อย่างเต็มที่ทำให้ร่างกายมีอัตราการเผาผลาญพลังงานสูงขึ้นทำให้ผิวพรรณดีผมสวยเป็นเงางามและไม่อ้วนง่าย สามนะครับช่วยบรรเทาความเหนื่อยล้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อเท้านะครับเป็นอวัยวะที่เกี่ยวพันกับอวัยวะส่วนอื่นของร่างกายการนวดหรือการหมุนข้อเท้าจะทำให้เนื้อเยื่อบริเวณข้อเท้าไม่ตึงแข็ง แล้วก็ส่งผลให้การขจัดความตึงบริเวณข้อข้ออ่าข้อต่อสะโพกแล้วก็คอทำให้เลือดไหลเวียนไปทั่วร่างกายและช่วยให้หายเหนื่อยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สี่นะครับช่วยสร้างสมดุลที่ดีและระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ การหมุนข้อเท้านะครับ เป็นประจำจะทำให้เลือดไหลเวียนทั่วร่างกายได้ดีนะครับและส่งผลให้ระบบประสาทอัตโนมัติซึ่งเกี่ยวข้องกับ ในเชิงลึกกับระบบการเผาผลาญพลังงานนะครับการนอนหลับระบบขับถ่ายแล้วก็การปรับสร้างสมดุลของระบบประสาทนะครับทำงานได้อย่างสมดุลซึ่งจะส่งผลให้การช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้าและความหงุดหงิดได้ได้ดีนะครับห้านะครับปรับท่าทางและสมดุลของทั้งร่างกายนะครับ ข้อเท้าเป็นพื้นฐานเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในการพยุงทั้งร่างกายของคนเรา การหมุนข้อเท้าเป็นประจำจะทำให้ร่างกายมีสมดุลที่ดีและทำให้ไม่หกล้มได้ง่ายนะครับ ควรหมุนข้อเท้าเวลาใดบ้างนะครับ การบริหารข้อเท้าทำได้ทุกเวลาและทุกที่ตั้งแต่ตอนตื่นนอน ในระหว่างการทำงานตอนอาบน้ำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนก่อนนอนซึ่งจะทำให้การไหลเวียนเลือดไปทั่วร่างกายดีนะครับผม ร่างกายอบอบอุ่นขึ้น แล้วก็ทำให้นอนหลับได้ง่ายและสนิทขึ้น ส่วนวิธีการหมุนข้อเท้าอย่างง่ายนะครับ ให้เรานะครับนั่งและวางข้อเท้าด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ไว้บนตัก ใช้มือนะครับจับนิ้วเท้าแล้วหมุนไปทางด้านหน้าสลับกับทางด้านหลัง แล้วสลับข้างนะครับทำบ่อยๆทุกวันก็จะยิ่งส่งผลดีต่อร่างกายเรานะครับ นอกจากนั้นนะครับ นอกจากการนั่งหมุนข้อเท้าแล้วก็สามารถ ยืนเท้าสะเอวและบริหารร่างกายโดยการหมุนข้อเท้าได้เช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนเรื่องต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของวิธีกินกระเทียมที่ชาวญี่ปุ่นแนะนำเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด คนญี่ปุ่นนะครับใช้กระเทียมเป็นเครื่องปรุงรสเพื่อเสริมรสชาติของอาหาร และเพื่อย่อยอาหารในเมนูราเมงและก็เนื้อย่างนะครับ เรามารู้ประโยชน์ของกระเทียมจากนักจัดอาหารญี่ปุ่น และวิธีการรับประทานอาหารเพื่อให้ได้ประโยชน์ต่อร่างกายอย่างสูงสุดกันนะครับ กระเทียมและคุณค่าทางสารอาหารต่อร่างกาย หนึ่ง วิตามิน บี วัน นะครับ ช่วยเสริมสร้างการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำน้ำตาลนะครับ วิตามิน B B บี วัน นะครับ เป็นวิตามินสำคัญในระบบเผาผลาญ คาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลต่างๆนะครับ หากเราเนี่ยขาดวิตามินชนิดนี้นะครับ จะทำให้ประสิทธิภาพในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลไปเป็นพลังงานลดลง ซึ่งก็จะส่งผลให้เกิดความเหนื่อยเหนื่อยล้า ขาดความอยากอาหาร แล้วก็ทำให้อ้วนง่ายนะครับ หากชอบรับประทานอาหารประเภทแป้ง หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์ การรับประทานกระเทียมเข้าไปจะช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สองนะครับ สารอัลซิลิน ซึ่งมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย สารอัลซิลินนะครับที่มีอยู่ในกระเทียมมันจะเป็น อ่ามันจะเปลี่ยนเป็นสารอัลซิลินเมื่อหั่นหุบหรือขูดกระเทียมให้สัมผัสกับ ให้สัมผัสกับอากาศนะครับ สารอัลซิลินนะครับซึ่งทำให้เกิดกลิ่นกระเทียมมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่ทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารนะครับ เช่น เฮลิโคแบคเตอร์ ไพโลไลอีกทั้งสารชนิดนี้นะครับจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามิน บี วัน เข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น สาม นะครับ วิตามิน บี ซิกซ์ นะครับช่วยในระบบเผาผลาญโปรตีนนะครับ วิตามิน บี ซิกซ์ นะครับจะช่วยเสริมระบบการเผาผลาญโปรตีน แล้วก็ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราแข็งแรงขึ้น มันจะช่วยป้องกันโรคทางประสาทแล้วก็โรคผิวหนังหลายชนิด นะครับ ป้องกันนิ่วในไตช่วยให้ร่างกายดูดซึมโปรตีนแล้วไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกายได้ดีขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้ได้อีกด้วยนะครับ ส่วนวิธีในการรับประทานกระเทียมเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดต่อร่างกาย สารอัลอัลลิซินนะครับที่มีมากในกระเทียมนะครับ มันจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ก็จะถูกทำลายโดยความโดยความร้อนนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ การรับประทานกระเทียมดิบ โดยการทุบสับหรือขูดแล้วปรุงรสอาหาร จะทำให้อาหารนะครับ รับสารเอลซิลินได้อย่างเต็มที่ ทั้งนี้หากไม่ชอบกระเทียมดิบนะครับ ก็ นะครับก็ใช้วิธีการปรุงอาหารโดยการให้ความร้อนอย่างรวดเร็วเพื่อลดการสูญเสียสารอัลซิลินนั่นเองนะครับ รับประทานพร้อมกับเนื้อหมูนะครับสารอัลซิลินในกระเทียมนะครับจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามิน บี บี วัน ซึ่งเป็นวิตามินนะครับที่มันจะช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบระบบเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตและก็น้ำตาลได้เป็นอย่างอย่างดีนะครับหากนำกระเทียมมารับประทานกับหมูซึ่งอุดมไปด้วยวิตามิน บี วัน นะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีการรับประทานแบบดิบผัดหรือย่างสารอัลซิลินในกระเทียมจะช่วยให้ร่างกายนะครับดูดซึมวิตามิน บี วัน จากหมูเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้เป็นอย่างดี นะฮะ รับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง กลีบนะครับ แม้ว่ากระเทียมนะครับมันจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็จริงนะครับ แต่ก็ไม่ควรรับประทานมากเกินไปนะครับเพราะว่ากระเทียมจะไปทำให้เกิดการระคายเคืองระบบทางเดินอาหาร จนทำให้เกิดอาการปวดท้องได้นะครับปริมาณที่รับประทานเพื่อให้ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพนั่นก็คือวันละ หนึ่งถึงสอง กลีบ รับประทานกระเทียมดำนะครับกระเทียมดำเป็นกระเทียมที่ผ่านกระบวนการหมักที่อุณหภูมิควบคุมประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ องศาเซลเซลเซลเซียสนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบถึงเก้าสิบ วัน จนทำให้กระเทียมมีสีดำนะครับกระเทียมดำมีรสมีรสหวานคล้ายกับผลไม้แห้งนะครับและอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอล หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็สาร เอส แอล อี คริสเตียนนะครับสารประกอบซัลเฟอร์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับการรับประทานกระเทียมดำเป็นประจำจะช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลดความดันโลหิตสูงช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ คอเลสเตอรอลที่ไม่ดีหรือว่า แอล ดี แอล นะครับแล้วก็ช่วยป้องกัน โรคหลอดเลือดหัวใจเป็นต้นนะครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นนะฮะเขานิยม รับประทานกระเทียมเป็นเมนู เป็นหนึ่งในของเคียงนะครับกับเมนูพวกเนื้อย่างแล้วก็กระเทียมบดกับราเมนเพื่อเสริมรสชาติของทั้งเนื้อย่างแล้วก็ราเมนให้อร่อยยิ่งขึ้นนะครับบ้านเราก็จะมีวิธีรับประทานกระเทียมดิบง่ายๆนะครับจากการใส่ใน น้ำพริกส้มตำแล้วก็ยำต่างๆแม้จะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับแต่ก็ไม่ควรรับประทานในปริมาณที่มากเกินไปจนปวดท้องกินไม่ได้ ขออภัยครับในปริมาณที่มากเกินไปจนปวดท้องนะครับ ก็จะลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในรายการนานาสาระกันในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังนะครับจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ จะ หลังจากที่ฟังรายการผมไปทุกวันทุกวันนะครับก็ มีสิ่งหนึ่งที่ผมคาดหวังมากๆนั่นคืออยากให้คุณผู้ฟังนะครับ เริ่มที่จะหันมารักตัวเองนะครับเพราะว่าไม่มีใครนะครับ ที่จะเห็นความสำคัญของเราได้ดีกว่าตัวของเราเองนะครับ หากคุณเป็นคนที่อ้วนอยู่หากคุณเป็นคนที่สุขภาพไม่ดีนะครับ หากคุณเป็นคนที่เสียเซลล์ง่ายนะครับ การออกกำลังกายนะครับแล้วก็การ ทำตัวเองให้รู้สึกว่าแข็งแข็งแรงมากขึ้น จะเป็นหนึ่งในวิธีที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่น แล้วก็รี refresh ตัวเอง แล้วก็กลับมาเป็นคนที่สมบูรณ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพราะว่าความมั่นใจในตัวเองก็จะเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้เรานะครับ อยากที่จะใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆนะครับ หลายคนนะครับเลือกที่จะออกกำลังกาย หลายคนเลือกที่จะเริ่มกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย หลายคนเลือกที่จะรักตัวเอง เพราะว่าเห็นแล้วว่าสิ่งสิ่งนี้ร่างกายของเรา ร่างกายนี้มีแค่ร่างกายเดียวในในโลกใบนี้นะครับดังนั้นแล้วนะครับ เราเนี่ยมีหน้าที่ดูแลเขาให้ดีที่สุดก่อนที่เราจะตายจากโลกนี้ไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่มี plan ว่าจะออกกำลังกายหรือว่า plan ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ คุณทำได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ เอาละครับสำหรับรายการนานาสาระกับพระที่สองเราในวันนี้นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ วันหน้าพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายนะครับ ถ้าอยากได้คุณต้องทำเองนะครับ สถานีวิทยุที่สองขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่วันต่อไปนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ